สวัสดีจ้า FC ผู้น่าฮักทุกคนเนาะค่ะเนาะ FC เก่า FC ใหม่ กำลังมาเป็น FC ยายแดงค่ะ มาจ้ะมา ยายแดงพามากิน มื้อนี้บ่ได้กินข้าวแล้วค่ะ เป็นอาหารว่างเนาะค่ะเนาะ เป็นเครปญี่ปุ่นว่าซั่นว่า ไก่ขนมครกญี่ปุ่นนะจ๊ะ ยายแดงก็เห็นแต่หมู่ลูกหลานเอามากินเนาะค่ะเนาะ เลยอยากเอามากินนำพี่น้องเด้ มาจ้ะมา ลองซิมเบิ่งก่อนจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ มา พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ แซ่บเนาะค่ะเนาะ แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ เห็นแต่เด็กน้อยเอามากินกัน อันละ 5 บาทค่ะ อันละ 5 บาท นี่ยายแดงซื้อมานะ อัน 50 บาทค่ะ ลองมาซิมเบิ่งนะจ๊ะ มันคือเป็นคำใหญ่เพิ่น บ่ฮู้ว่าไส้อะไรเนาะค่ะเนาะ เป็นปูอัดค่ะ มาพี่น้องมา กินอาหารว่างเนาะค่ะเนาะ มันบ่ฮู้ว่านั่นก็เลยไปเห็นตลาด ในตลาดเลยให้หลานซื้อมาให้เนาะค่ะเนาะ ซื้อมา 50 บาทจ้ะ แซ่บอยู่ค่ะ ก็คือเคยกินนำเด็กร้านนั่นจ้ะ ก็แซ่บอยู่ ก็เลยเอามากินนำพี่น้องมันก็น่าสนุก อิ่มค่ะ สามอันนี้ยายแดงก็ อิ่มแด่เนาะค่ะเนาะ อิ่มเป็นข้าวพุ่นเนี่ย อิ่ม คือข้าวเนาะค่ะเนาะ พอจะเคยมากินเนาะค่ะ ขออนุญาตกินน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ <coughs> แค้น รู้สึกอิ่มอยู่จ้ะ รู้สึกอิ่มเติบอยู่ มาพี่น้องมา กินอาหารว่างกับยายแดงเนาะจ้ะเนาะ มี 12 อัน ยายแดงกินแล้วกันแล้ว สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กินไปห้าแล้วค่ะ รู้สึกอิ่มเนาะค่ะเนาะ ได้อยู่เจ็ดอันครับ รู้สึกอิ่มอยู่จ้ะ นี่ก็จะไปกินอีกไหม ยำ หิวๆ จักหน่อยแล้วค่ะเนาะ จ้า ยายแดงก็ มีแค่นี้แล้วค่ะเนาะ บ่มีอะไรหลายดอก จะมาคุยกับพี่น้องนะ ได้กินกับพี่น้องกัน กินอาหารว่างนะคะ ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ก็ยายแดงก็ขอจบไปก่อนเนาะ คลิปนี้ยายแดงก็จบไปก่อนแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนจบก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองด้วยจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ